เฮ้ย อ่ะอันนี้ก่อนเดทิเกอร์ แหมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับรายการสเกลเตอร์นะครับอยู่กับเกมเดทิเกอร์นะครับตอนนี้ครับต้องพูดเร็วๆเพราะว่าจะเป็นการ ช่างมันเถอะครับ อยู่ในเป็นด่านที่1 2 3 4 5 6 6นะครับ Our House บ้านของพวกเรานะครับ บ้านของพวกเราเดี๋ยวดูดิ เมืองโอ้โหแบบ เพิ่งเล่นนะดูเงินด้วย ถ้าเป็นพี่เอก็เหนื่อยใจจี้นะครับเหนื่อยใจจี้นะครับ ก็เข้าไป เดี๋ยว เล่นเลยด่านที่1 2 3 4 5 6โอเค6หารไปเลยจะได้ตังค์เยอะ โอเค ว้าวนี่อยู่หลังนี้เหรอ Sniper Rifle Impress Short Button Control the bullet with the mouse นะครับ อะไรเรา โอเคมา ยิงหมูก่อนเลยครับยิงหมู ถ้าใครทักเฟซมาไม่ต้องสนใจยิงหมูก่อนเลยนะครับเพื่อประเดิมนะครับ ซอมบี้ครับตัวแรก ขนาดยิงเฉียวๆยังโดนโอ้โหเวอร์
Nice.
Intruder detected.
เดี๋ยวมันบังคับ มันบังคับลูกกระสุนได้ด้วยเว้ยเหี้ยโคตรเวอร์ <laughs> มาต่อ อ้าวไม่โดน จัดไป โดนช่องท้อง โดนพุง
Let's hurry.
โดนหัว <laughs> โอ้
Ah, that was close.
หัวเน้นหัว เน้นหัว จัดไปครับจัดไปจัดไป
Thanks.
จัดไป จัดไปกระสุนแม่งรีโหลดไวมาก ปึ้ง ถังน้ำมันไม่ต้องใช้ ใช้ซะหน่อย เพื่อเป็นสิริมงคล
On, come on.
โอ้โหแม่ง เร็วๆหน่อย16วิ15วิเร็วๆโอ้ยมาจากไหนเยอะแยะไอ้เหี้ยเป็นฝูงเลยนะ
That was gross.
ใจเย็นใจเย็นพี่น้องใจเย็นยิงขายิงขา ขาขาดตาย
Intruder detected.
เออ เออ นัดเดียวนะสุดท้ายสุดท้าย
Intruder
เออ
detected.
Well done.
จบ ใช่ไหมโอ้โหแม่งโคตรง่ายอะ อะไรอะเขาเรียกว่า easy game ครับ easy game easy game ต่อไปครับเราภารกิจต่อไปเลย easy game เมื่อสักครู่นี้โอ้โหสุดยอดอะไรเนี่ย โอเคก็ใช้ได้อยู่ โอเคมา good job are you real fan sub ML your man here you damage booster นะจบ ทีเนี้ย อ๋อเป็น booster ต่างๆ money booster damage booster damage booster อันนี้หนึ่งชั่วโมง24ชั่วโมงเลยเหรอ ที่เราได้นี่เป็นอะไรเนี่ย อ๋อ heal ไม่ damage 1ชั่วโมงโอเค ก็ดีนะ ถือว่าดีนะ โอ้ไปเวอร์แม่งบังคับให้ไปเวอร์ ภารกิจที่7นะครับ โอเคไป ไปนะครับ
Ready for action.
Look for the scientist หา อ๋อมันไม่ยิงเองเดี๋ยวปรับก่อนแป๊บนึง โอเค มา หา นักวิทยาศาสตร์โอเคหานักวิทยาศาสตร์อยู่ไหนนะ ไม่เอาครับเราไม่เอาครับไม่สะใจครับเราต้องใช้นี่ครับว่า ฟาด ฟาดฟาดสองที เอ้ยเอ้ย เก็บเอามันกินพวกกันเองอะ เอ้ยเอ้ย
Feel the pain.
เข้ามาพวกเข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา เออเออ กลัวที่ไหนเล่ากลัวที่ไหนเล่า
Thanks.
หาชั้นแรก หาชั้นแรกของบ้านโอเคเดี๋ยวขอกระสุนกระสุนไม่ได้ใช้เลยเต็มเต็มแม็กเต็มเม็ดเต็มหน่วย ไปครับ หาชั้นแรกของบ้านชั้นแรกอ้าวกดผิด What's out the that โอ้ยอ๋อมันบอกให้โอ้ย ถ้าเป็นพื้นที่แบบนี้ไม่สามารถเข้าไปได้ครับมียาพิษ กูก็ว่าแม่งสวยจังก็เลยอยากเข้าไปดู ฟาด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 เออ
Eat that.
เออ เออ โอเค โอเค โอเค
All done.
โอเคครับเดี๋ยวมันคือการอะไรอ่ะ โอเคสามารถเข้าไปที่เมื่อกี้ได้แล้วโอเค อุ้ย
Damn it! I smell trouble.
อะไรอะ อะไรอะเมื่อกี้อ่านได้ <laughs> อ่านว่าเคมิกาเซ่เฉยเลย เฮ้ย ตรงนี้ต้องใช้ปืนยิง เอาเจอหมู เจอหมู ตีหมูก่อน ใช้ปืนยิง ถังน้ำมันที่ท้องมันครับ ปึ้ม
Might come in handy.
โอเคเราก็จะได้บูปรินท์ นะครับ เกี่ยวกับอาวุธใหม่ โอเค เก็บ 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 สร้าง สร้าง โอเค ใช้ปืนพกดีกว่า เฮ้ย นี่ไง นักวิทยาศาสตร์อยู่นี้ใช่ไหมอ้าว
Oh, hello. How's it going?
อ้าว <laughs> อะไรของเขาวะ โอเค ก็จบไปครับกับ ด่านที่7นะฮะ โอ้ จบเร็วมาก สำหรับเกมนี้นะครับ เป็นเกมในเว็บ Facebook ของเรานะครับ ใครต้องการจะเล่นก็ จะเล่นแม่เดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ใต้ล่าง โอ้ ไม่ต้องส่ง ส่งทำไมบ้า มันอยู่ใน Facebook เนี่ย ก็เข้าไปเล่นกันเลยนะครับ อะไร เก็บแล้ว โอ้ย เมื่อกี้เกือบลืมดูเลย กดคลิก
Oh, <laughs> hello.
อัปเกรด อัปเกรดทั้งหมด โอเคครับ สมาชิกของเราก็สำเร็จแล้ว ครบแล้วนะครับ เดี๋ยว
All right.
สร้าง อาวุธไม่ได้ สร้างระเบิด
Okay.
ได้ไหมได้ โอเค ใช้ 150 บาทต่อระเบิด1ลูก อันนี้ต้องให้ครบใช่ไหม บูปินต้องให้ครบ ถึงจะได้ไก่ติดระเบิด โอเคครับ เก็บระเบิด ไป อันนี้คือ Genetic Mission คืออะไร นี่คือ Genetic Mission คืออะไรวะ ภารกิจเสริมเหรอ โอเค เราไปเมืองใหม่แล้วเหรอ เอายังนี่ แล้วมันไม่มีด่านให้เล่นแล้ว แสดงว่า เราต้องไปที่ Genetic Mission นี้นะครับ Supply Run Power Run แล้วก็ Operation ใช่ปะ Operation อะไร อะไร นั่นแหละ Supply Run Power Run Supply อ๋อ นี่เป็นวิ่งเก็บของ Supply นี่อะไร Run ไม่รู้ อันนี้อะไร อ๋อ นี่จะเป็นการแบบซ่อมแบบเชื้อเพลิงไอ สารพิษ ก็เอารันกันแล้วกัน ไหนดูดิ
Killing time.
Find the Getter Supply โอเค หากล่อง supply ใช่ไหมสรุปก็คือหากล่อง supply แหละจบนะ ไปยุ่งยากอะไร เจอแล้ว1กล่องครับ เก็บ
Hold on.
ฟาด ฟาด ตายให้หมด
Thanks. What do we have here?
ไปครับเราต้องเอาของไปส่ง ฮึบโอเค
Great.
เออ ออกไป ออกไป
Might come in handy.
ออกไป เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น กระสุนยังไม่ได้ใช้โอเคเดี๋ยวกล่องอยู่ไหนกล่อง เฮ้ยเจอหมูเจอหมู
Something's coming.
อะไรอีกอะไรอีก ยังไม่เจอยังไม่เจอเอากล่องก่อน เดี๋ยวบอสมันอยู่แถวนี้ดีกว่า เดี๋ยว อุ๊ยตกใจไอ้สัส ไหนมันเข้ามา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  เข้ามา
Enter the world of pain.
เกิดดิโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งระเบิดใส่หลัง อะไรวะไอ้เหี้ยเดินก็ช้าไอ้สัตว์เอ้ย <laughs> บ่นเลยบ่นตายที่บ่นเลย ไปแล้วเราผิดพลาดแค่ครั้งเดียวครับเราแก้ไขใหม่ได้นะ ฟาดฟาด เดี๋ยวของไปขอเอาของไปส่งก่อน
Great.
อะไร อะไรร้องทำไม ไปละไปละ ทำลาย ทำลายทำไม ปีนทำไมเดินทำไมเอาเดินก็ผิด
You want some more?
เดินก็ผิด วิ่งทำไมฮะวิ่งทำไมเดี๋ยวเตรียมปืนก่อน โอเคเดี๋ยวเก็บ ของหล่นของหล่น ฮะเอาไหมฮะฮะ ปืนกลเลยปืนกลMP5K MP5K โอเค โอเค
Thanks.
เฮ้ยหมูหมู หมูหมูหนูจะเอาหมู ไฟช็อตอะไรไม่เกี่ยว มา ฟาดฟาด ฟาดฟาด เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นนะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเยอะไปแล้วเยอะไป เยอะไปบอสอยู่ไหนอย่าพึ่ง บอสต้องตายก่อนไม่งั้นเราตายก่อนมาแน่ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งมาใกล้โอเค อุ้ยขนาดอยู่ไกลขนาดนี้ยังโดน เก็บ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  บูปิน อิทาชา อิทาชา อิทาซาอะไรก็ไม่รู้ อ้าวกล่องอะไรกล่องสุดท้าย อะไร
You like it?
อะไร อะไร ของอยู่ไหน
One more to go.
มาไม่มาบ่อยจังวะไอ้ตัวเนี้ย นะมาบ่อยจังวะ มาบ่อยจังวะ ไหนวะ อย่าเข้ามา เอ้าเฮียไม่ตายอีก โอ้ จัดไปครับพี่น้อง
Sweet flesh.
โอ๊ยจะครบแล้วลูกซอง ลูกซองลูกซอง ใบเดียวเอง
Hasta la vista, Deadling.
โอเค ออกมาทำไมอีก เก็บ กระสุน เดี๋ยว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอเค จบ จบ
All done.
จบ โอเคครับสำหรับ part นี้นะครับ ลุยกับ Dead Trigger ไปมากเลยโอเคงั้นก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ